วันนี้มีรถสวยๆนะฮะมา เป็นรถตลาดที่ทุกคนชอบมากๆเลยนะครับนะฮะเพื่อไม่ให้เสียเวลานะฮะ มาเจอกันเลยดีกว่านะครับ TOYOTA COROLLA CROSS เข้ามาแล้วนะครับ นะฮะตัว หนึ่งจุดแปด Sport นะครับ หนึ่งจุดแปด Sport เลขไมล์ เก้าหมื่น กิโลแท้ๆมือเดียวป้ายแดงออกห้าง เก้าหมื่น กิโลแท้ๆนะครับมือเดียวป้ายแดงออกห้างเลย นะครับรุ่นนี้เบนซินล้วนๆนะไม่มีไฟฟ้าไม่มีไฮบริดนะครับเบนซินล้วนๆใครหาเบนซินล้วนๆมาเอาคันนี้ไปนะครับเพื่อนๆครับได้สีขาวได้รถมือเดียวนะได้รถสวยนะครับเพื่อนๆครับเข้าศูนย์ตลอดนะครับเพื่อนๆครับกุญแจครบเอกสารครบคู่มือครบเล่มทะเบียนพร้อมโอนเลยนะครับนะฮะป้ายแดงคันนี้ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทล้านหนึ่งแล้วกันตีกลมๆล้านหนึ่งนะฮะเสียค่าภาษีภาษีเสียค่าจดทะเบียนทะเบียนล้านหนึ่งป้ายแดงล้านหนึ่งนะเพราะสีขาวเนี่ยเก็บเพิ่มหมื่นหนึ่ง นะครับป้ายแดงหนึ่งล้านวันนี้ผมทำราคาสุดพิเศษเลยนะเพื่อนๆฟังให้ดีๆนะฮะนะครับ ห้าแสนแปดหมื่นแปดพัน ห้าแสนแปดหมื่นแปดพัน ผมไม่ขายเพื่อนๆนะเอาใจเพื่อนๆเลยนะเหลือเพียงแค่ห้าแสนลดไปเลยห้าหมื่น ห้าแสนสามหมื่น แปดพัน บาทเร็วๆเลยเพื่อนๆใครมาก่อนได้ก่อนเลยเป็นรถที่ขับดีมากเมื่อคืนขับไปส่งลูกค้าตอนคืนด้วยนะครับ ห้าแสนสามหมื่นแปดพัน บาทนะฮะ ห้าแสนสามหมื่นแปดพัน บาทกับเลขไมล์เพียงแค่ เก้าหมื่น กิโลเองนะครับเพื่อนๆครับเลขไมล์เพียงแค่ เก้าหมื่น กิโลได้สีขาวด้วยเพื่อนๆฮะเป็นรถมือเดียวรถปียี่สิบรถปียี่สิบโทษทีรถปียี่สิบนะครับรถปียี่สิบนะครับ คันนี้รถห้าปีพอดีเลยนะรถห้าปีปีหนึ่งวิ่ง หนึ่งหมื่นแปดพัน โลเดือนหนึ่งวิ่ง หนึ่งพันห้าร้อย โลวันหนึ่งวิ่งห้าสิบโล นะ ปีหนึ่งวิ่ง หนึ่งหมื่นแปดพัน โลเดือนหนึ่งวิ่ง หนึ่งพันห้าร้อย โลวันหนึ่งวิ่งห้าสิบกิโลรถสวยมาก นี่ผมมาแบบเจ้าของเดิมๆเลยยังไม่ได้ใช้เลยนะเพื่อนๆฮะนี่เจ้าของเมื่อวานนี้อยู่ในบ้านสวนนะฮะ บ้านสวนแถวแถวพุทธมณฑล ให้มะพร้าวมาสองทลายนะฮะเพื่อนๆนะนี่นี่รอยมะพร้าวยังอยู่เลย วางไว้ตอนแรกใหม่เอี่ยมเลยนะให้มะพร้าวมาสองทลายนะครับผมเอาไว้ที่บ้านละนะฮะ น้องๆอดกินละ <laughs> นะฮะให้มะพร้าวมาสองทลายรถสวยนะข้างหลังไม่มีชนอะไรนะครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆนะอ่ะเดี๋ยวไปดูภายในหน่อยนึงนะครับเพื่อนๆครับ ภายในหน่อยนึงนะฮะเพื่อนๆฮะ นะครับเพื่อนๆครับ <coughs> รถสวยเลขไมล์เก้าหมื่นกิโลแท้ๆเข้าศูนย์โตโยต้า ตลอดเลยนะครับนะฮะเพื่อนๆครับภายในใหม่มากสวยมากเมื่อวานผมขับไปส่งลูกค้าประมาณยี่สิบโลจากโชว์รูมเรานะครับตอนประมาณหกโมงเย็นขับโคตรดีเลยรถคันนี้นะฮะขับดีมากนะฮะขับดีมากนะครับเพื่อนๆฮะ นะครับขับดีมากๆเลยแบบขับกิฟเลยดีกว่าฮะ สภาพภายนงภายในสวยพวงมาลัย handling พวงมาลัยคมกิฟขับดีแล้วเมื่อวานวิ่งไปฝนไม่ตกก็วิ่งไปประมาณร้อยสิบ ร้อยยี่สิบก็ปล่อยพวงมาลัยได้เลยพวงมาลัยคมมากนะฮะเพื่อนๆฮะ มีแอร์หลังด้วยนะครับ เป็นรถที่ขายดีอันดับต้นๆของเมืองไทยเลยนะครับ เพราะว่ามันได้กว้างกว่า ซี เอช อาร์ กว้างกว่า เอช อาร์ วี กว้างกว่า Mazda ซี เอ็กซ์ สามสิบ นะฮะนะฮะตัวนี้นั่งสบายกว่ากว้างกว่า นะฮะแล้วก็แพงกว่าด้วยออกป้ายแดงแพงกว่านะครับเพื่อนๆครับนะฮะ และที่สำคัญเป็นรถมือเดียวได้สีขาวด้วยนะครับนะฮะใครสนใจมาจับมาจองเลยนะราคานี้ผมว่าเอาเร็วๆเอาง่ายๆเอา เอาไวๆเพื่อนๆฮะนะครับ ห้า แปดหมื่นแปดพันบาทไม่ขายนะฮะวันนี้เหลือเพียงแค่ห้าแสนสามหมื่นแปดพันบาทป้ายแดงประมาณหนึ่งล้านวันนี้เหลือเพียงแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เองนะฮะเหลือ ห้าแสนสามหมื่น แปดพัน บาทเองนะ ห้าแสนสามหมื่นแปดพัน บาทย้ำนะฮะนะครับผ่อนเดือนเท่าไหร่ถ้าผ่อน แปดสิบสี่งวดผ่อนเจ็ดปีนะฮะเดือนละ แปดพันเจ็ดร้อย บาทผ่อนเจ็ดปีนะเดือนละ แปดพันเจ็ดร้อย บาทนะครับมีเงินเดือนเพียงแค่ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน มาออกคันนี้ได้เลยไม่ต้องมีคนค้ำนะฮะมีเงินเดือน หนึ่งหมื่นแปดพัน ออกคันนี้ได้เลยไม่ต้องมีคนค้ำนะครับมีรายได้ หนึ่งหมื่นแปดพัน มีเงินเดือน หนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับซื้อคนเดียวไม่ต้องมีคนค้ำเราไม่เอาคนค้ำนะครับเพื่อนๆครับถ้าผ่อนสี่ปีไม่ต้องดาวเลยนะเดือนละประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน บาท นะฮะ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทถ้าผ่อนเจ็ดปีเดือนละ แปดพันเจ็ดร้อย ผ่อนสี่ปี ผ่อนสี่ปีดอกเบี้ยเราเริ่มต้นถูกมากนะดอกเบี้ย สองจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ เอง ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สองจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ เองผ่อนเดือนละ หมื่นสามพัน กว่าบาทเองนะครับเพื่อนๆครับแล้วก็มาได้เลยนะฮะอ่ะเดี๋ยวเปิดภายในให้ดูผมยังไม่ได้ล้างเลยนะเพื่อนๆนะเอาแบบสดๆเลยนะเพื่อนๆนะ เพื่อนๆครับ ยังไม่ได้ล้างเลยนะครับเพื่อนๆครับอ่ะโอเค เพื่อนดูได้เลยนะครับนะฮะรถสวยเลยนะครับ ชนหนักไม่มีนะฮะนะครับเพื่อนๆครับนะฮะ รถสวยนะฮะชนหนักไม่มีนะฮะเพื่อนๆฮะ นะครับเพื่อนๆครับ รถสวยๆเลยคันนี้เคยคันนี้เจ้าของเดิมเคยมีเอ่อเคยมีแตะหน้ามานิดเดียวเท่านั้นเองมีแตะหน้ามานิดเดียวนะฮะมีฝากระโปรง นะฝากระโปรงเปลี่ยน มีเขาบอกเขาเปลี่ยนหน้ามานิดเดียวนะครับอันนี้บอกความจริงเพื่อนๆเลยนะแต่ว่าไม่มีชนถึงโครงสร้างหลักด้านในไม่มีนะฮะอ่ะ บอกเพื่อนๆเลย ไม่มีถึงถึงโครงสร้างหลักซุ้มหัวโช้คหัวโช้คอะไรไม่มีนะครับเพื่อนๆครับ นะฮะเข้าศูนย์ตลอดนะฮะเช็คศูนย์ได้เลยนะครับ บอกความจริงเพื่อนๆเลยแต่ว่าไม่เสียหายอะไรฮะผมดูเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆนะรถสวยมากเป็นรถมือเดียวและเลขไมล์แท้ด้วยเจ้าของเป็นเอ่อ เป็นพยาบาลอยู่ที่โรงพยาบาล โรงพยาบาลนครปฐมนี่เองนะครับเพื่อนๆครับนะฮะเป็นเจ้าหน้าที่การเงินอยู่ที่โรงพยาบาลนครปฐมนะครับเพื่อนๆครับซึ่งสภาพดีมากเลยเพื่อนๆฮะนะครับอ่ามาดูตรงนี้หน่อยรถสวยต้องโอนได้รถสวยต้องมีเล่มทะเบียนตัวจริงรถสวยนะกุญแจครบสองชุดนะฮะรถสวยนะฮะมีใบรับประกันคุณภาพให้คุณนะครับเพื่อนๆครับนะฮะฮะคันนี้มีประกันชั้นสองเหลืออยู่ด้วยนะฮะเต็มปีเลยนะครับหมด วันที่ยี่สิบเจ็ดสิงหา ปี หกเก้า ปีหน้าเลยนะฮะประกันชั้นสองมูลค่ากว่า แปดพัน บาทเลยนะครับของนะเทเวศประกันภัยของเทเวศประกันภัยนะครับเพื่อนๆครับนะซึ่งคุ้มมากๆเลยนะฮะโอนที่ไหนนะฮะเพื่อนๆครับ คันที่โอนที่ไหนเดี๋ยวดูเลยนะครับโอนที่สวนจตุจักรนะครับนะฮะโอนที่จตุจักรเล่มครบเอกสารครบคู่มือครบรถคันนี้มือเดียวป้ายแดงยืนยันเลยนะฮะชุดโอนครบ ชุดโอนครบใบมอบอำนาจครบเอกสารครบถ้วนเลยนะครับนะฮะเพื่อนๆครับมีประกันชั้นหนึ่งครบถ้วนเลยนะฮะเพื่อนๆมาดูได้เลยนะครับเพื่อนครับนะฮะให้ท่านสบายใจเสร็จแล้วเราก็ออกใบรับประกันคุณภาพให้คุณว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อเปลี่ยนสีเปลี่ยนเครื่องกรองไมล์ย้อมแมวไฟไหม้น้ำท่วมไมล์แท้โอนได้สวมซากสวมทะเบียนใบรับประกันราคาซื้อคืนที่โชว์รูมรถบ้านคุณชวลิตผมออกให้คุณให้คุณสบายใจเลยคันนี้ผมรับประกันเครื่องเกียร์ให้หนึ่งปี สองหมื่น กิโลรับประกันเครื่องเกียร์ให้คุณหนึ่งปี สองหมื่น กิโลเลยว่าว่าคุณใช้ไปเลยนะฮะ และมีปัญหาอะไรเรารับผิดชอบให้คุณนะครับเพื่อนครับกุญแจครบสองดอกนะครับเพื่อนๆฮะ และอีกดอกนึงไม่เคยใช้เลยนะครับเพื่อนๆฮะนะครับให้ท่านสบายใจซื้อรถอย่างนี้ท่านจะซื้อไหมซื้อรถอย่างนี้ท่านปลอดภัยไหมซื้อรถอย่างนี้ท่านมีความสุขไหมนะพร้อมโอนที่ขนส่งเลยนะครับเพื่อนครับอ่าเดี๋ยวผมขับให้ดูนะครับกับ Toyota Corolla Cross ในงบประมาณป้ายแดงหนึ่งล้านบาทนะฮะวันนี้เหลือครึ่งราคาเท่านั้นเองจะตั้งราคา ห้าแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทไม่ขายเพื่อนๆฮะ ขายเพื่อนๆถูกๆเลย ห้าแสนสามหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ห้าแสนสามหมื่นแปดพัน บาทซื้อเงินสดไม่ต้องเสียแวตด้วยนะฮะ เป็นรถมือเดียวป้ายแดงเลยนะครับเพื่อนๆครับ นะซื้อเงินสดไม่ต้องเสียแวตนะครับ จ่ายครึ่งราคาได้รถอย่างนี้ไปใช้ขับโคตรดีเลยเพื่อนๆฮะ ขับดีมากๆเพื่อนๆฮะผมบอกให้เลยว่าขับดีจริงๆ ขับแบบเมื่อวานผมขับไปส่งลูกค้ายี่สิบโล โอ้ปล่อยมือเลยครับเพื่อนๆฮะขับดีมากเพื่อนๆฮะขับดีจริงๆนะฮะเพื่อนๆฮะวงเลี้ยว นะวงเลี้ยวดีนะขับดีแอร์เย็นเพลงเพราะทุกอย่าง perfect นะครับนิ่มนวลนะฮะ นิ่มนวลมากๆเลยนะครับเพื่อนๆครับนะฮะ นะฮะเพื่อนๆมาดูได้เลยนะครับเพื่อนๆฮะนะครับ นะกับ Corolla Cross นะเลขไมล์ เก้าหมื่น กิโลนะครับเพื่อนๆฮะเลขไมล์ เก้าหมื่น กิโลนะครับนะฮะน่าเป็นเจ้าของจริงๆนะครับเล่มครบเอกสารครบคู่มือครบ นะครับผ่อน ผ่อนเจ็ดปีเดือนละ แปดพันเจ็ดร้อย ผ่อนสี่ปีนะฮะดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สองจุด สามเก้าเปอร์เซ็นต์ ตอนสี่ปี หนึ่งหมื่นสามพัน บาทเท่านั้นเองนะใครอยากเป็นเจ้าของมาเอาไปเลยนะมาช้อนน้องเข้าไปเลยนะครับ ห้าแสนสามหมื่นแปดพัน บาทรับประกันเครื่องเกียร์ให้หนึ่งปี สองหมื่น กิโลเพื่อนๆนะฮะนะครับซื้อที่นี่ไม่เสี่ยงซื้อที่นี่ไม่ปวดหัวซื้อที่นี่นะฮะมีใบรับประกันราคาซื้อคืนซื้อที่นี่เล่มจริงเอกสารจริงทุกคันเลยนะครับแล้วก็สโลแกนของเรานะอย่าลืมนะฮะรถบ้านคุณชวลิต CHAWALIT Car ดูรถไม่เป็นสามารถซื้อรถกับเราได้เลยนะครับด้วยประสบการณ์เรากว่าสามสิบปีเราซื้อขายรถมากกว่า สามหมื่น กว่าคันและเราเป็นมืออาชีพทางด้านรถยนต์มือสองอย่างแท้จริงให้ท่านปลอดภัยแบบสามร้อยหกสิบองศาเลยเราเปิดบริการ สามร้อยหกสิบห้า วันนะฮะไม่มีวันหยุดเลยเพื่อนๆฮะให้เพื่อนๆ จุใจในการช้อปปิ้งรถยนต์ออนไลน์ที่ Chawalit Car รถบ้านคุณชวลิตนะครับดูรถไม่เป็นก็ซื้อได้ไม่ว่าท่านจะอยู่ต่างจังหวัดนะเหนือใต้ออกตกอีสานนะฮะท่านมาซื้อรถเราได้เลยไม่จำเป็นต้องดูรถเป็นนะฮะเรานะจองเข้ามานะซื้อเงินสดคันนี้จองจอง สองหมื่น บาทซื้อสดจอง สองหมื่น บาทซื้อเงินผ่อน จอง ห้าพัน บาทนะครับจัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านคืนเงินจองทุกกรณีไม่มีการยึดเงินจองแต่อย่างใดนะครับไปส่งรถแล้วไม่ตรงปกรับซื้อคืนหมดนะฮะไปส่งรถแล้วไม่ตรงปกรับซื้อคืนหมด จัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านให้หมุนอีกหนึ่งรอบเลยจัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านเนาะ จัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านเรายินดีคืนเงินคุณทุกกรณีนะฮะนะครับเพื่อนๆครับไม่มีการยึดเงินจองอย่างใดนะครับ ซื้อรถเราเราไม่ต้องการคนค้ำประกันเลยนะฮะถ้าเครดิตท่านพอใช้ได้นะครับ ไม่มีแบล็คลิสต์ไม่มีอะไรซื้อคนเดียวไม่ต้องมีคนค้ำเลยนะครับนะฮะเราไม่เอาคนค้ำรายได้สองเท่าของยอดผ่อนจบเลยนะครับเพื่อนๆครับนะฮะนะครับนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆที่ติดตามเราเราขายดีเหลือเกินขอประกาศด้วยนะฮะเพื่อนๆนะฮะ เราต้องการรับซื้อรถจำนวนมากๆเลยนะฮะใครต้องการจะขายรถให้ได้ราคาดี คนที่ต้องการ เปลี่ยนรถจากน้ำมันหรือไฮบริดหรือกระบะ เป็นรถไฟฟ้าบ้างไปเปลี่ยนเป็น บี วาย ดี บ้างไปเปลี่ยนเป็นฉางอันบ้างไปเปลี่ยนเป็นทีพอลบ้างไปเปลี่ยนเป็น เอ่อไอออนนะครับไปเปลี่ยนเป็นซีเกอร์ไปเปลี่ยนเป็นเทสลาอะไรทั้งหลายแหล่นะฮะนะรถไฟฟ้าเรารับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อทุกสายพันธุ์ไม่หรือท่านนะจะขายรถไฟฟ้าอัปเกรดรถไฟฟ้าจาก เอ่อเนต้าเราก็รับซื้อนะฮะรถไฟฟ้าทุกรุ่นเรารับซื้อหมดเลยนะฮะนะครับเรารับซื้อรถไฟฟ้าทุกรุ่นแล้วกันเนต้า เนต้า วี เนต้า X นะฮะทุกอย่างเลยนะฮะ จะเป็น X เผิงเป็น เอ็ม จี รถไฟฟ้า เอ็ม จี รถไฟฟ้าเป็น ดีพอลนะฮะ เอส ศูนย์ เจ็ด แอล ศูนย์ เจ็ด Lumin ได้หมดเลยนะฮะเราต้องการรถไฟฟ้าจำนวนมากๆเลยแล้วก็ Atto นี่ตัวขายดีเลยนะ Atto นี่ใครมีรถไฟฟ้า Atto เอามาขายผมเลยนะครับ Atto Dolphin พวกนี้นะฮะเราต้องการจำนวนมากๆนะฮะนะครับแล้วก็พวกเอ่อรถตู้ไฟฟ้าทั้งหลายแหล่นะฮะนะครับ นะครับ นะเดนซ่าดีนายอะไรก็แล้วแต่นะครับนะครับนะวันนี้เพียงเท่านี้นะครับวันนี้ผมได้ปล่อยรถไฟฟ้าอีกหนึ่งคันคันนี้ไปเรียบร้อยแล้วครับกับ ไอ เอ่อเนต้าวีเนต้าวีคันนี้มีเจ้าของเรียบร้อยแล้วนะครับเลขไมล์แค่ หมื่น แปดพันโลเองนะครับนะฮะนี่ลูกค้ามาซื้อไปแล้วนะครับสองแสน หนึ่งหมื่นแปดพันบาทนะครับ ราคานี้ไปหาที่ไหนก็ไม่ได้นะครับเลขไมล์น้อยๆอย่างนี้สองแสนหนึ่งหมื่นแปดพันบาทนี่เรียบร้อยแล้วลูกค้าจ่ายตังค์ครบหมดแล้วนะครับเดี๋ยวรอ ออกรถวันนี้ใช่ไหมฮะวันนี้ออกรถชื่อพี่อะไรนะ
พี่เอ่อพี่โน้ต
พี่โน้ตพี่โน้ตเหรอ
โน้ตโน้ต
พี่โน้ตต้องขอบคุณพี่โน้ตมากๆที่มาใช้บริการเราแต่เขาเขาชมมากเลยว่ารถคันนี้สวยมากเขาไปดูมาห้าที่ห้าคันรุ่นนี้เขาบอกว่าตายรถคันนี้เลยนะที่ที่ขายห้าคันเนี่ย ราคาแสนเจ็ดแสนแปดแต่สภาพไม่ผ่าน มาเจอคันนี้สองแสนหนึ่งหมื่นแปดพันบอกว่าคว้าหมับเลยฮะบอกว่ารถสวยมากเลยอะนะฮะดูรถห้านาทีซื้อเลย ก็มันเลขไมล์มันหมื่นแปดพันโลฮะเพื่อนๆฮะ หมื่นแปดพันโลเพื่อนๆฮะไม่ซื้อได้อย่างไรนะครับใครมีแบบนี้ แต่ใครมีแบบนี้นะฮะ เนต้า วี จะ วี วัน วี ทู อะไรผมเอาหมดเลยนะฮะ เนต้า X เรารับซื้อหมดนะครับเพื่อนๆครับรถไฟฟ้าทุกรุ่นเราเอาหมดเพื่อนๆฮะเราต้องการจำนวนมากๆเลยนะครับเพื่อนๆครับนะโอเคนะครับขอบพระคุณที่ติดตามเราขอบพระคุณที่ที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราขอบพระคุณที่มาเป็นเพื่อนกันขอบพระคุณที่มาทุกคอมเมนต์ที่มาคอมเมนต์มาถ้ามีพวกท่านผมคง ขายไม่ดีนะฮะไม่มีชวลิตวันนี้นะครับเพื่อนๆครับขอบพระคุณจริงๆนะที่มาซื้อรถเราขอบคุณมาคอมเมนต์เรานะฮะทุกเสียงทุกคำพูดทุก การไลฟ์สดของเราทุก เอ่อ ทุกการ พูดคุยกันนะฮะทุกการ ช่วยเปิดการมองเห็นสำหรับผมอย่างดีที่สุดเพื่อนๆครับนะฮะทำให้เรามีคนรู้จักเราเยอะแยะเลยนะครับเพื่อนๆครับนะนะแล้วเราก็รับแลกเปลี่ยนรถยนต์ด้วยนะฮะท่านมีรถอะไรก็แล้วแต่มันแลกเปลี่ยนกันได้เลยนะจะเป็นกระบะเก๋งตู้แวนมาแลกเปลี่ยนกันได้เลยนะฮะเรารับแลกเปลี่ยนรถทุกรุ่นเลยนะครับนะครับไม่ท่านถือรถเก่าไว้เบื่อจะมาเปลี่ยนรถ ดีขึ้นจะไปเปลี่ยนรถเก๋งจะเปลี่ยนรถอะไรก็ก็มาคุยกันนะฮะเรารับแลกเปลี่ยนทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะครับเพื่อนๆครับนะเดี๋ยวอีกสักยี่สิบนาทีเดี๋ยวเราจะมาไลฟ์สดกันต่อนะฮะมีวันนี้มีรถไลฟ์สดกันตลอดนะครับเพื่อนๆครับนะฮะเพื่อนๆอยากดูรถคันไหนชอบรถอะไรอยากให้เราไลฟ์สดรถอะไรจะยินดีเลยนะครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับแล้วเจอกันครับ